อยากให้เขาโหยหาให้ทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำวันนี้นะครับถ้าเกิดเราอยากให้ใครโหยหานะครับให้เราดูก่อนนะครับว่าวันนี้สมองเขาอะนะครับจำหน้าเราแล้วนะครับแล้วเขาคิดอย่างไรนะครับเขาคิดถึงเรานะครับแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าวันนี้นะครับสมองเขานะครับนึกภาพเราแล้วนะครับเขามีความรู้สึกไม่ดีเขาจะไม่มีทางโหยหาคุณนะครับดังนั้นการที่ทำให้คนโหยหาเรานะครับจะต้องทำให้เขานะครับรู้สึกว่าเวลาเขานึกถึงหน้าเราแล้วนะครับเขารู้สึกดีเขารู้สึกแบบว่าเป็นคนที่หายากนะครับเป็นคนที่แบบว่าทำไมมีคนแบบนี้ในโลกด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับรู้สึกเป็นคนพิเศษครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดจะให้คนโหยหาคุณนะครับคุณจะต้องทำให้เขานะครับนึกถึงหน้าคุณแล้วนะครับเขาจะรู้สึกว่า โอ้มีคุณเป็นคนที่ดีเป็นคนที่น่าประทับใจมากเลยเป็นคนที่หายากนะครับแล้วก็ไม่ได้หาได้ที่ไหนอีกแล้วนะครับ สำหรับวิธีนะครับที่จะทำให้นะครับเขารู้สึกแบบนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ครูจะมาแชร์3เทคนิคนะครับคือเรื่องแรกนะครับคือเรื่องบนเตียงนะครับเรื่องบนเตียงนะครับคุณจะต้องทำให้เขารู้สึกไม่น่าเบื่อนะครับอันนี้นะครับเทคนิคลึกๆนะครับใครอยากได้นะครับไปคลาส Dark Sex นะครับยาปลุกเซ็กส์ครับสำหรับผู้หญิงนะครับคุณแนะนำให้เบื้องต้นนะครับคือ1นะครับผู้หญิงคุณจะต้องไม่โชว์ความเก่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณโชว์ความเก่งอ่ะเขาจะคิดว่าเฮ้ยคุณไปมีอะไรใครมาแล้วกี่คนเนี่ยนะครับไม่ใช่ของใหม่สำหรับเขานะครับสำหรับผู้ชายนะครับคุณจะต้องกระตุ้นอารมณ์ผู้หญิงเสมอนะครับให้มากที่สุดนะครับกระตุ้นอารมณ์ผู้หญิงตลอดเวลานะครับที่เวลาที่มีอะไรด้วยกันนะครับให้มากที่สุดครับอันนี้คือข้อแรกนะครับข้อที่2นะครับคุณจะต้องรู้นะครับเวลาอันตรายนะครับที่จะไม่เข้าใกล้แฟนนะครับเป็นช่วงเวลาที่พลังงานเขาตกนะครับอย่างนี้นะครับเช่นช่วงที่เขายังไม่ได้ทานข้าวนะครับเขาถึงเวลาทานข้าวเลยยังไม่ได้ทานคุณอย่าไปตอแยเขานะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่เขาต้องหงุดหงิดเพราะพลังงานตกนะครับหรือนะครับช่วงที่เขากึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับคือจะหลับอยู่แล้วนะครับแล้วคุณไปกวนอะไรเขาเนี่ยครับไปพูดอะไรตอนนั้นนะครับคือร่างกายเขาต้องการพักผ่อนแล้วนะครับเขาจะรู้สึกไม่ดีกับคุณมากๆเลยสมองมันจะจำภาพหน้าคุณเป็นคนแย่ๆนะครับ หรือนะครับในช่วงที่เขาไม่สบายนะครับหรือช่วงที่เขาทำผิดพลาดพวกนี้ก็อย่าไปตอแยเขานะครับเป็นช่วงอันตรายห้ามเข้าใกล้แฟนนะครับวิธีที่3นะครับจะทำให้เขาโหยหาคุณนะครับคุณจะต้องมีความสดใหม่อยู่เสมอนะครับไม่ใช่ลุกก็ลุกเดิมๆนะครับ แต่งตัวก็แต่งตัวเดิมน้ำหอมก็ใช้กลิ่นเดิมๆนะครับคุณต้องปรับทรงผมใหม่ๆบ่อยๆนะครับแต่งหน้าใหม่ๆบ่อยๆเสื้อผ้าใหม่ๆบ่อยๆนะครับความคิดความอ่านด้วยนะครับไม่ใช่ก็เคยคิดลบอย่างไรก็คิดลบแบบเดิมนะครับมันน่าเบื่อนะครับเขาก็จะลิงก์ความรู้สึกของหน้าคุณนะครับกับความรู้สึกแย่ๆเขาก็มีทางโหยหาคุณนะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือความสัมพันธ์เริ่มไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำนะครับมาลงคลาส Dark Game นะครับเป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขานะครับเสพติดคุณแล้วก็คลั่งรักคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้นะครับจะทำให้เขาขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปแล้วเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดฆ่าตัวตายได้นะครับถ้าเกิดใครความสัมพันธ์เริ่มเสื่อมหรือความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนนะครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งนะครับรีบมาลงด่วนนะครับก่อนที่เขาจะหายไปจากคุณนะครับตลอดชีวิตครับ ใครสนใจนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับแตะลิงก์ครับหรือถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักนะครับสามารถปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีนะครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ